สวีดับสวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักสุผู้สุคนเด้อครับผมทั้งทางเมืองไทย และทั่วทุกมุมโลกครับผม มื่อนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนสิพามาเบิง สวนผักพี่ซับเด้อครับผม ครับนำมาครับนำมา
นี่
แมวล่ามาแล้วครับพี่น้องมื่อนี้มาไทยแปลงผักพี่สาวเด้อครับผม พี่ซับครับผม
มันหมดแล้วนะมาดูดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
พี่ซับ พี่ซับคนใจดีที่สุด
นี่มาดูดอกไม้
สำหรับน้องนุ่ง ครับผมนี่
คนที่เอา เอาบวบไปให้
ผู้ที่เอาบกบวบไปให้มือนั่นแหละครับบกบวบด้วยไงแหละครับนี่
นี่ดอกไม้ไปดู
ไงพี่พี่พี่มีบวบอยู่ไหมครับผมบวบอยู่ไหน
ไหนบวบอยู่นู่น
ไหนจะไปถ่ายให้พี่น้องดู
นู่นนู่นนู่นต้นบวบน่ะไปดูนะต้นบวบ
ไหน นี่ได้ครับบักบวบก็มีครับผมนี่ละ
โอ้ยไม่ขายให้กิน
นี่แหละเพิ่นให้กินเพิ่นใจดีครับนี่เดี๋ยวพี่ซับนี่โอ้นี่เพิ่นใจดีกับน้องกับนุ่งตลอดครับนี่ ตั้งแต่บ่าวอุบลมาอยู่ใหม่ๆกับพี่สาวนี่แหละ
ข้าวไหล นี่น้องติ๊ก
ดูแลทุกอย่าง
ผักชีดูดิ
ครับผม
นู่นนี่นี่มันได้นี่
สิบกว่าปีแล้วครับหูจักกับเพิ่นมานี่
ได้กินอยู่เด้
นี่ครับ
ตาไม่ดีมันมันมี
เมียผมก็มาเก็บ
มันมีหมาก
นี่
พุ่นเด้อนี่
ติดอยู่ก็ไม่เห็นฮะ
นี่ นี่ผักชีดิ
ลั่นเตาซะเนาะ มีหยังติ๊กโซ่พี่น้องดูติ๊กนี่จะเก็บยังไงน่ะ
นี่
ถั่วแปบ
โอ้ทั่วแปบบ่
นี่ผักชีลาวดิ
นี่เด้ครับนี่ทั่วแปบพี่น้อง
อืม
นี่ให้ดูให้ดูผักชีลาวเด้
นี่เด้
เปิดผักชีเราดูเปิดโชว์ดู
นี่โอ้ผักซีลาวก็มีปังพี่น้องเบิ่งติล่ะผักซีลาวครับผมเมืองสวีเดนก็มีผักซีลาวกินเด้อครับนี่เห็นบ่
เฮ้ย
พี่ทราบเล่าปลูกงามๆตัวนี้ครับปลูกผักปลูกหญ้ากินเองครับผม
ดอกไม้ด้วยค่อยปลื้มดอกไม้เด้
ครับดอกไม้น้ำมาสั่นมีงามๆครับผม นี่เด้ถั่วลันเตาว่าสั่นนี่
อืม
เบิ่งติ๊กให้พี่น้องเบิ่งดูถั่ว
นี่คะน้าคะน้า
ฟัก
ลันเตา
นี่นี่
หักซ้ำ
เหลือแค่นี้แหละ
นี่เด้ครับโอ้พูดนะพูดนะถั่วลันเตาครับพี่น้องพูดนะ
ฟักมันหักซ้ำ
พูดเบิ่งดิ
ข้างหลังด้วยเด้อข้างหลังด้วยนะติ๊ก
ครับผักคะน้าก็มีได้พี่น้องเห็นบ่นี่เพิ่นปลูกนี่ป๊าด
อืม นี่ไปดูต้นเนี่ย
ผักคะน้าต้นใหญ่ๆครับผมนี่
อ้าว ตั้งโอด้วยนะ
ได้ไหม ป๊าดเบิ่งติล่ะพี่น้องผักคะน้า
น้องนุ่ง
ผักคะน้าก็มี นี่แหละครับบักบวบใหญ่มื้อนั้นที่อันให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นก็พี่ทราบนี่แหละครับเอาไปให้ใช่ไหมพี่ไหนพี่มีไหม
อืม ดูรูปมันดิ
แค่นี้ นี่ครับหน่วยมันโอ้นี่ครับมันก็เริ่มขึ้นครับผมมันก็ขึ้นไปเรื่อย
มันยังมีเด้
สักหน่อยเดี๋ยวหิมะลงก็ไม่มีกินเนาะพี่เนาะ
นี่มีกระดานนี่เห็นไหม
อู้ขนาดต้นบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ ปลอดสารพิษได้ครับนี่ อันพี่สาวเพิ่นเฮ็ดนี่บ่มีสารพิษครับผมผักปลอดสารพิษพี่ซับ พาทำว่าซั่น พี่ซับนี่เพิ่นใจดีตลอดครับกับน้องกับนุง
ฮะ
อันหูจักเพิ่นมาสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่เบาอุ่นมาอยู่ใหม่ๆครับเพิ่นก็มาอยู่สวีเดนหลายปีแล้วครับผม
เราดิ เอาไปออมดิเดี๋ยวเอาที่เราไปด้วย
นี่แหละครับ มีนั่นก็ อันนี้เป็นพื้นที่นี่ครับ
เจ้าไปเก็บเองเลยปะ
อันปลูกผักโดยเฉพาะพี่น้อง
ตรงนั้นไม่ด้วยไอ้ต้นนั้นน่ะ มีดอยู่
นี่เขาเจ้าให้ปลูกผักโดยเฉพาะเลย
ใส่มีดอ่ะ อู้พี่หนาวปะ
พี่อันเช่าเท่าไหร่นะอันพื้นที่นี้อันปีเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
ปีหนึ่งสองร้อยห้าสิบครับพี่น้องนี่ละการเช่าเฮ็ดแปลงผักนี่ ปีละสองร้อยห้าสิบต่อปีเด้อครับผม
ชีวิตจิตใจของพี่ไม่ได้เลยนี่ดูดอกไม้นี่นี่
บ่ได้เสียทุกเดือนหรอกครับเสียปีเดียวกันแล้วเลยครับผมนี่
ไม่ต้องไปซื้อเลยนี่นี่
ก็สีแปลงหนึ่งก็ทีนี้แหละครับ
ไหนมีดเอามีดมา
กว้างนี่ครับนี่ฮอดมีเบิร์ดสู่ผัก
บรอกโคลีด้วย
คุณมีฮอดบรอกโคลอกบรอกโคลีก็มีได้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
อ้าวไหน เดี๋ยวบรอกโคลีน่ะ
นะจะให้พี่น้องเบิ่งบรอกโคลีมึงดู ไหนพี่โชว์บรอกโคลีดิครับเป็นไง เนาะพี่สับแล้วสุดยอดด้วยครับนี่
ก็ตัดไปแล้วเนี่ยมันเหลือแต่
น่าเห็นบ่ครับมีแต่ยอดมีแต่หยังครับผมนี่แหละครับ
น้อย เนี่ยมันออกมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้นี่ดิบรอกโคลีพี่น้อง
อืม
นี่แหละครับ
สาระแหน่นู่นสาระแหน่สาระแหน่เนี่ยสาระแหน่สาระแหน่
อ่าสะระแหน่ก็มีเด้อครับ ใส่ ใส่ลาบใส่ลาบเนาะโอ้สุดยอดครับผม
อืม
นี่แหละครับวิถีสวีเดนครับผมอยู่กันสิแหละครับ แบบพอเพียง
โยพอเพียงอืม
เนาะพี่ มันมันพ่อหลวงบอกเนาะพี่เนาะ
อืมเออตั้งโอตั้งโอนี่
เราก็จะอยู่พอเพียง โอ้ตังโอก็มีได้พี่น้องนี่เบิ้งเบิ้งนี่ตังโอก็มีนี่เห็นบ่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็
เห็นบ่ พี่สาว
ตัดผิดหรือเปล่าวะ
นี่แหละครับผ้าเมียกับพี่สาวเพิ่นผ้ามาลุยสวนเพิ่นนี่แหละครับ วันนี้ตะลุยสวนพี่ซับมาสั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวพี่ตัด ตัดไม่เป็น เอ้ยเอ้ย
เพิ่น
เฮ้ยคิดว่าตัดผิดหรือเปล่าวะ
ครับ เห็นบ่ หน้าหนาวก็บ่ได้กินนี่เนาะใช่ไหมพี่หน้าหนาวก็มีแต่หิมะลงหมดไม่ได้กินเนาะพี่เนาะได้กินแต่หน้าร้อนนี่แหละครับ ผม นี่เด้พี่สาวเพิ่นตัดผักอู้ผักชีลาวว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
หอมใช่ปะ
อยู่ของแท้เด้
นี่แหละ พี่ผักชีลาวภาษาไทยเขาเรียกอะไรนี่พี่
กับผักชีลาวนี่แหละ
เหรอ บ้าวบนกับบ่ฮู้ดอกครับอันฮู้จักแต่นี่อู้งามงามงามป๊าด
ปาดมันน่ะ
งามงามงามคือเจ้าของเลยเนาะพี่น้องพูนน่ะต้นใหญ่
ต้นไง
บอกให้ใจมาตัด
เมียผมว่า
ไอ้ใจมาตัดเปล่าก็ไม่รู้นี่
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยหนาวจังเลยอ่ะ
นี่ล่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งหนาวดิ
ง่อยจะฝ่าหนาวซั่นเด้เพิ่นว่า
เอ้าเก็บใส่ถุง
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่จะเก็บบวบให้
นี่เห็นบ่พี่สาวเราใจดีเราพาน้องพานุ่งมาตะลุยสวนเราได้อมื้อนี้
โอ้สงสารเนาะ
เราว่า กันเราบ่หักเราบ่พามาง่ายๆเด้นี่พี่น้องในสวนนี่เราหักเรานี่ละน้องนุ่งนี่ละเพิ่นดูแล
น้องนงน้องไม่นงพาพี่ก็วิ่งหนีเด้
สุดยอด <laughs> นี่แหละครับกับอีกผู้หนึ่งพี่ลำดวนครับพี่ลำดวนพี่สาวเพิ่นก็ใจดีเด้พี่น้องไปบ้านเพิ่นนี่เพิ่นเอาผักเอาหยังให้โอ้ปลูกผักงาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อน
อันนี้มันผักอะไร
ตัวครับผม
ตั้งโอตั้งโอเสร็จยัง
นี่แหละครับ
อันนี้ผักอะไร
มาตะลุยสวนมีหอดดอกไม้ดอกหยังพร้อมครับผม
ผักดองไง
ผักกาดหินบน
เออนี่ผักกาดเจียวที่พี่
นี่แหละครับ บ่ได้อัน ปลูกอันตลอดปีได้พี่น้องบ่คือบ้านเฮาเด้
ที่พี่ดองให้พี่สาวกินนั่นน่ะ
อันนี้เดือนหน้านี่ก็เบิดแล้วครับบ่ได้ปลูกแล้วครับ
พี่ตัดนี่นี่ก็ขึ้นมาอีกแล้วได้กินอยู่เด้
ก็บ่มีแล้วครับผม
แขนมันเนาะ
นี่แหละมีดอกไม้ดอกไหล
อันนี้
สวยงามครับพี่น้องนี่แหละครับผม
ดูบวกก่อน
บ่าวบนมาให้สู้เบิ่ง นี่แหละครับ สวนพี่ซับว่าซั่น นี่แหละ เพิ่นก็ โอ้มีหอดบวบไหนพี่โชว์หน่อยครับผม โอ้เห็นบ่
เฮ้ยมันเล็ก
มันเล็กอ่าอันนี้อันนี้มันยัง
เล็กกว่าหางเจ้าอีก
<laughs> <laughs> มันยังยังบ่ใหญ่ครับพี่น้องแต่มื้อนั้นเพิ่นเอาไปให้มื้อนั้นที่บ่าวอุบลโซ่นั่น
เจ้าวาลา
บักใหญ่เด้ครับผมหน่วยบักใหญ่เท่าไป อันนี้ อันนี้เพิ่นก็สิมีเตาย่างครับเตาย่างยามอันแดดดีๆอันนี้ดีก็สิมาย่างนั่นย่างนี่กินกัน
เห็นไหมมันกำลังมาเนี่ย เพราะพี่ปลูกเองนะ พี่ไม่ได้เอาเม็ดดิ
ครับผม นี่แหละครับสิให้พี่น้องเบิ่ง
ไอ้นี่เราบรอกโคลี
สวนผักครับผม นี่บ่าวอุบลสิพาย่างเบิ่งเด้อนี่มันมีหลายสวนเด้อครับอันนี้เฉพาะสวนเพิ่นครับผู้เดียว
ถ้าไม่ปิดเดี๋ยว
อันนี้ก็สิเป็นกล่องใส่เครื่องมือ
ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อันการทำการเกษตรของเพิ่นเนาะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสวนของ ฝรั่งเพิ่นครับบักซิดาครับผมซิดาเพิ่นก็สิมีสวนต่างหากเพิ่นส่วนมากอันฝรั่งเพิ่นก็สิบ่ได้ปลูกผักกินคือเฮาดอกครับเพิ่นก็ปลูกแต่สวยงามครับผม ปลูกพอได้ ออกกำลังออกกำลังกายเนาะครับเนาะนี่ครับผม นี่ นี่เพิ่นสิปลูกจังซี่ล่ะครับ นี่ความสวยงาม ของ นี่แหละครับอันนี้ก็สิเป็นปุ๋ยบ่ครับหมักปุ๋ยหมักของเพิ่น สิหมักไว้จังซี่ครับผมพี่น้องนี่นะครับ บรรยากาศสวนรอบๆก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเบาบุญสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ นี่ นี่เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ สวนผักสวีเดนว่าซั่นเด้ของพี่ซับว่าซั่น นี่แหละครับของของพี่ซับเพิ่นก็สิมีแต่ซ้ำนี่แหละครับมีแต่นี่ล็อกเพิ่นที่อ่าเมียผมยืนอยู่ด้วยเพิ่นนี่แหละครับ นี่แหละครับนี่ล็อกนี่นี่ล็อกนี่ล็อกหนึ่งก็สิ สองร้อยห้าสิบโครนต่อปีนี่ครับที่มีซ้ำนี่ปึ๊บ แต่นี่ก็สิเป็นอีกล็อกหนึ่ง นี่ก็ของ อัน สีดาเพิ่นเนาะครับปึ๊บ อันนี้สิมีอีกล็อกหนึ่งเด้ออันเบาวนสิพาไปเบิ่งอีกคนไทยครับนี่คือกันนะครับสวนเพิ่นอยู่นี่ สวน สวนป้าอีกผู้หนึ่งครับเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ที่มีเบิดครับผักคะนอกผักคะน้า นี่แหละครับ ผักคะน้าปลูกกินเองหน้าร้อน อันนี้ก็สิผักสลัดเนาะบ้านเฮานี่ครับผมนี่ ผักสลัดก็มีครับผม นี่แหละผักสลัดว่าซั่น นี่ก็สิเป็นกล่องใส่เครื่องมือเพิ่นนะครับผม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับผม นี่แหละครับ ปลูกกินเองยามหน้าร้อนเนี่ยครับพี่น้อง นี่ผักคะน้างามๆพี่น้องเลย นี่บ่าววนพาเบิ่ง ครับนี่ นี่ครับผม นี่แหละครับ ผักสลัดสลอกสลัดก็มีพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับงามๆครับผม บรรยากาศโดยรอบ อันนี้สิมีอีกสวนหนึ่งครับผมของพี่เอื้อยเพิ่นฮู้จักกันนี่นะครับ ของพี่แมม กับเฮียประมูลนี่ครับสวนเพิ่น นี่บ่าววนพาเบิ่งนี่ครับอันนี้สิเป็น ปุ๋ยเป็นหยังเพิ่นก็สินั่งเล่นนั่งหัวกันไปนี่แหละครับ นี่สวนเพิ่นจะเป็นจังซี่ครับผม มีผักสลัดพร้อม ครับผม บ่าวอุบลสิพาเบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็ สิแปลงนี่อันนี้ก็สิคืออันของบักสีดาเพิ่นเนาะที่มีแต่ดอกไม้เพิ่นสิปลูกแต่ดอกไม้พอได้เบิ่งได้แยงไปซั่นครับพี่น้อง นี่ดอกไม้สวยๆงามๆ หน้าร้อนสวีเดนก็สิประมาณนี้ครับเพิ่นสิปลูกผักปลูกหยังกินเองเป็น วิถีของเพิ่นเนาะครับอันนี้กล้องใส่เครื่องมือของเพิ่นไป อันนี้ดอกทานตะวันสวยงามนี่ครับผม นี่แหละครับ จักหน่อยนี่ เดือนหน้านี่คันหิมะลงนี่ก็ ขาวจนพ้นไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมึงติล่ะ พูน นะครับบรรยากาศ สวนผักสวีเดนเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้องให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เมืองสวีเดน ที่ บ่าววนอยู่นี่ก็เมืองออตเตอร์ซุนณประเทศสวีเดนครับผมอันนี้ก็งามอยู่เด้อพี่น้องมึงติล่ะ แต่ตัวนั้นรู้บ่าวบ่าววนก็บ่ฮู้เนาะครับตัวนี้ นี่สิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งของของคนไทยกันครับส่วนมากนี่แหละครับเพิ่นสิจัดเป็นล็อกเป็นล็อกไปนี่แหละครับเพิ่นก็ให้เช่า ยามสิรดน้ำก็มีก๊อกน้ำครับนี่เด้ มีก๊อกน้ำพร้อมไปตาหด ครับผม นี่ อันนี้คืออีกแปลงหนึ่งครับผมนี่ อันนี้ยามนี่ก็สิรดน้ำสิแหละครับ ปึ๊บนี่น้ำนี่รด ยามนี่น้ำก็บ่ได้เสียดอกครับก็เสียแค่สองร้อยห้าสิบ ต่อปีแล้วก็น้ำนี่เพิ่นก็ มีสายยางของไผของมัน ต่อไป แล้วก็หดของไผของมันครับผมนี่แหละครับ สิมีทางนี่อันนี้ก็ล็อกไผล็อกมันอันนี้ล็อกหนึงก็สิ สองร้อยห้าสิบครับ นี่ต่อปีเนาะคือพี่ทราบเพิ่นบอก นี่แหละครับผม นี่ สวนผัก สวีเดนก็สิเป็นประมาณนี้บางคนเพิ่นก็คุ้มไว้เนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็ขี้คร้านใส่ก๊อกเพิ่นก็เอาตุ่มน้ำนี่มาไว้ห้องน้ำไว้หดครับผมนี่ ครับนี่แหละครับอันนี้บางคนเพิ่นก็คุ้มผ้าไว้ แน่อันนี้แน่ครับผมอันนี้ก็สิ บ้านเพิ่นที่อยู่ละแวกนี้เนาะครับเนาะ นี่มาบนถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศโดยรอบ ครับผม นี่แหละครับ สวนผักสวีเดนครับผม ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผม ครับผมก็สิประมาณนี้แหละครับสวนผัก สวีเดนครับผมก็สิ แบบนี้แหละครับผม ก็ขอให้พี่น้องที่ เขาชมคลิปกับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาเขาชมคลิปครับผม จะได้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม พบแต่ความสุขความเจริญครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับผมขอให้เป็นกำลังใจบ่าวอุบลคนไกลบ้านเฮ็ดคลิปต่อๆไปสิให้เบิ่งบรรยากาศเมืองนอกเมืองนาเป็นแบบใดจังใดครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ